สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ World นะคะ เก้าเหรียญ ห้าไม้เท้า ควีนถือดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีธาตุไฟด้วย เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นคนที่มีอายุห่างกับคุณเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะน้อยกว่าหรือมากกว่าเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่า พ่อแม่แม่ไม้แบบนี้ก็ได้นะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกบางคนเลือกที่จะตัดสินใจที่จะเลิกราหย่าร้าง แยกทาง เลิกรานะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่ เอ่อ เขาเรียกว่า ที่คุณคบหามาแล้วก็มันมีปัญหาคาราคาซังมานาน คุณอาจจะตัดสินใจที่จะโอเคงั้นก็จบเถอะเป็นโสดเถอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม เออ ในเมื่ออยู่ด้วยกันก็บางคนก็ขิงก็ราคาก็แรงทะเลาะกันบ่อยสามวันดีสี่วันทะเลาะนะคะ หรือทะเลาะวันเว้นวันเลยก็มีนะ บางคนทำตัวโสดทั้งๆที่มีคนรักงั้นก็โสดไปเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเพิ่ง เริ่มทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อืม หรือบางคนสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของบางคนที่ทำให้ที่ที่ที่มีปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดจากคุณและเขาสองคน แต่ เกิดจากคน รอบข้าง สังคมรอบข้าง ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหา มันไม่ราบรื่น แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็คือประมาณว่ามีชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสามอะไรเงี้ยเข้ามาคอมเมนต์ความสัมพันธ์เข้ามาวุ่นยุ่งวุ่นวายความสัมพันธ์ของคุณและเขาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นยังไง สามดาบค่ะ เด็กถือไม้เท้า สิบดาบค่ะ และเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ตามหน้าไพ่หมายมองว่ามีโอกาสมากๆเลยที่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์มันคาราคาซังตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะตัดสินใจที่จะจบ เจ็บแล้วจบอะไรประมาณเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเจ็บแต่ก็ยอมอ่ะ ยอมให้มันจะจบอะค่ะ เออ เนาะ ซึ่ง คุณไม่อยากให้มันคาราคาซังต่อไปแล้ว คุณอยากมีอนาคต คุณอยากไปข้างหน้า คุณอยาก move on นะคะ เลยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะจบปัญหาทั้งหมดเลย ก็ในเมื่ออยู่แล้วมีปัญหา อยู่แล้วมีผลกระทบ ไม่มีความสุข ถึงแม้ว่าจะรักแต่ก็ ยอมที่จะจบทั้งที่ก็เจ็บมากๆเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น มาดูกันค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ The Sun ค่ะ ควีนถือถ้วย เจ็ดถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ไม่สัมผัสได้ถึงความเหนื่อย ความล้า ความ คิดเยอะคิดมากวิตกกังวล ทั้งๆที่ความจริงแล้วตัวคุณอะมั่นคงมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับคนคนนี้กับความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอะหมดพลังงานมากๆ ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพียงผู้เดียว มันเหนื่อย มันท้อ ต่อสู้คนเดียวไม่พอ จะต้องมา จะต้องมานั่งเอาอกเอาใจกับคนที่มีอีโก้สูงมากๆด้วยเช่นเดียวกัน มันอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่แรกคุณอาจจะตามใจเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย จน จนคบคบกันมาคือ คือพอเริ่มต้นแบบไหน พอ พอเริ่มต้นจากการยอมอะ จนถึงทุกวันนี้มันก็ต้องคนที่เป็นฝ่ายยอมตั้งแต่แรกก็ต้องยอมจนถึงทุกวันนี้ จนบางครั้งบางทีคือ มันยอมไม่ไหวแล้ว อืม มัน toxic กับตัวเอง มันหมดพลังงาน มันเหนื่อย มันท้อ นะคะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คุณเหนื่อยล้า คุณท้อ คุณรู้สึกแบบ ไม่โอเคกับ กับสิ่งที่ กับสิ่งที่คุณได้รับและเป็นอยู่นะตอนนี้ปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ อาจจะเลือกที่จะ เจ็บทีเดียวแล้วให้มันจบ แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นยังไง ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มาดูกัน สี่ไม้เท้า ไม่เชื่อว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งคุณกับเขาน่าจะมีการวางแผนที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ สามเหรียญค่ะ บางคนถึงขั้นกับพูดถึงเรื่องมั่นหมายแต่งงาน อาจจะมีการวางแผนวางแผนอนาคตกำหนดวันแล้วแบบนี้ก็ได้นะ ไพ่คิงถือไม้เท้า ถ้าคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณคะ เดทค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาววันอาทิตย์ค่ะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เขาคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเองไม่ได้อยากที่จะจบค่ะ ตัวเขาเอง ตัวเขาเองยัง ยังอยากที่จะมีอนาคต คืออย่างที่ไม่บอกค่ะว่าคุณ คุณและเขาอาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน มีการกำหนดวันแต่ง กำหนดวันมั่น กำหนดอะไรก็แล้วแต่แพลนอะนะคะ ในอนาคตร่วมกัน เอ่อ แต่พอความสัมพันธ์มันไปไม่ได้ มันไม่ถึงณจุดๆนั้นน่ะ พอไพ่เดทขึ้นมา ถามว่าเขายอมรับไหม เขาก็ยอมรับนะว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันจะต้องจบลงเขาก็ยอมรับ แต่เพียงแต่ว่ามัน มันอาจจะมีความเสียดายแล้วก็เสียใจเข้ามา แต่เหนือสิ่งอื่นใดอื่นใดเขายังต้องการคุยนะคะ เขายังต้องการคุยกับคุณ เขาไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่แค้นไม่อะไรทั้งนั้น จะบอกว่าเขายังมีความหวังแบบนี้ก็ได้นะ มีความหวังที่คุณจะไม่ไปอะค่ะ อืม แต่ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะ คือเขา เขาอาจจะไม่ได้มารับรู้รับทราบอะว่าในความ ใน part ของความรู้สึกของคุณอะมันหนักหนาสาหัสแบบไหน ซึ่งตามหน้าไพ่สองชุดที่เปรียบเทียบกันอะมันคนละฝั่งกันเลยอะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอะมันย้อนแย้ง ดังนั้นไม่มองว่าคนที่อดทนมาโดยตลอดอะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ที่ทนมาโดยตลอดแล้วสุดท้ายฉันจะไม่ทนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกฝั่งหนึ่งคืออ้าวเธอไม่ทนตอนไหนหรอ ทำไมไม่พูดทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้นะคะ อืม อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเนาะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นยังไง ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าดาบ เจ็ดเหรียญค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Magician ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่มองว่า ไม่มองว่า มันจะมีการพูดคุยอะค่ะ มันจะมีการสื่อสารเนาะเกิดขึ้นนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะสื่อสารกันไปในทิศทางไหนนี่อีกเรื่องหนึ่ง เออ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ไม่มองว่ามันอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะปัญหามันสะสม ความเครียด ความเสียใจ อะไรต่างๆ คือมันสะสมมานะคะ อืม มันอาจจะต้องจบลงแล้วจริงๆก็ได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอาจจะมีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งอ่ะ เออ การมีการสื่อสาร มีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขอคำแนะนำค่ะ ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่ สิบ ควีนถือเหรียญแปดดาบสิบถ้วย และเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในส่งคำแนะนำไพ่บอกว่าตัดสินใจให้เด็ดขาดค่ะ ตัดสินใจให้เด็ดขาด เอ่อ คุณจะอยู่ต่อกับความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรือความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตมันเป็นไปไม่ได้เนาะ ดังนั้นไพ่บอกว่าตัดสินใจให้เด็ดขาด อย่า คือคิดคิดให้ดี วิเคราะห์ให้ดีนะคะ ใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์เนาะ แล้วก็เด็ดขาดนะคะ กับความรู้สึกกับความคิดกับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ